อัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์ ครม.เคาะมาตรา สามสาม เรารักกัน ลงทะเบียน ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สสค.พะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัด
รวมใจ ผู้ใช้แรงงาน
แบบบูรณาการจังหวัดพะเยา
ทั้งผู้ประกอบการนายจ้างทั่วไทย
กบจ. ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่
เร่งสร้างมาตรฐานที่ดีคุ้มครองสิทธิ์ควรมีทำงานด้วยความปลอดภัย
สสค. พะเยาร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ
สภาพแวดล้อมเหมาะสม
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
สุขภาพอาชีวอนามัยก็จัดไปทำไปให้กันและกัน พัฒนาสร้างความสามัคคีระบบทวิภาคีหุ้นส่วนแรงงานสัมพันธ์
สสค. พะเยา ขับเคลื่อนเข้ม
ส่งเสริมคุณภาพชีวิตพัฒนาเพิ่มอีกนิดสวัสดิการแรงงา
มาตรฐาน มยส ยาเสพติด สุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้าง ตามโครงการมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
น ปัญหา แรงงานมากมาย รวมกันแก้ไขร่วมใจพัฒนา
สสค.พะเยา ร่วมเป็นเจ้าภาพและฟังสวดพระอภิธรรมศพ นายกมล เชียงวงศ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ณ วัดศรีโคมคำ จังหวัดพะเยา
เราจะร่วมใจ
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติจังหวัด
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราจะก้าวไป
ครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กรม
และได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงาน
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พัฒนาชาติไทย
สุขภาพจิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ผู้ใช้แรงงานทั้งผู้ประกอบการนายจ้างใจดี
สองพันสิบเก้า เขตสุขภาพที่หนึ่ง และช่วงบ่ายสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา
อีกทั้งเครือข่ายภาคี
ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพะเยา
ร่วมกันสร้างสามัคคีพัฒนาให้ดีเศรษฐกิจของไทย
และการประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพะเยา ครั้งที่สอง สสค.พะเยา ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดพะเยา พี อาร์ กว๊านพะเยานิวส์ สสค.พะเยา ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ตรวจแรงงานบูรณาการเชิงรุก
ตามประเพณีก็ไม่มีกับเขาทำงานแต่เช้ายันมืดมิดเวลาพักสักนิดก็ไม่มีให้เราจะลากินจะลาป่วย
ดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานและการบูรณาการร่วมกันเกี่ยวกับการดำเนินการตามโครงการมาตราสามสามเรารักกัน
หรือต้องทนทำอยู่อย่างนี้หรือต้องทนทนอยู่อย่างนี้หรือต้องทำทำอยู่อย่างนี้ช่วยบอกหน่อยดิว่าจะไปหาใครดี ก็มาหาที่นี่ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราจะร่วมใจ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราจะก้าวไป กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานร่วมพัฒนาชาติไทย ขอแรงผู้ใช้แรงงานทั้งผู้ประกอบการนายจ้างใจดี